สวัสดีค่ะ JK โนมาแนะนำที่ดินสวนเกษตรผสมผสานนะคะ แปลงนี้เหมาะสำหรับการทำบ้านสวนเลยค่ะทุกท่าน มีให้เลือกถึง 3 แปลงค่ะ หรือจะเหมาหมด 3 แปลงได้เลยนะคะ พื้นที่กว้างๆค่ะ แปลงละ 1 ไร่มี 3 แปลงติดกันค่ะ เป็นที่ดินโฉนด ราคาเพียงแปลงละ 550,000 บาท พร้อมโอนให้ด้วยค่ะ มีเพื่อนบ้าน มีน้ำประปา มีไฟฟ้า3เฟส มีต้นไม้แบบผสมผสาน มีคลองไส้ไก่ ต้นไม้สามารถกินน้ำได้โดยที่เราไม่ต้องเดินไปรดน้ำนะคะ มีสระเลี้ยงปลาเป็นวงกลมสวยงามค่ะ ที่ดินถมแล้วสูงกว่าถนนสามารถทำสิ่งปลูกสร้างได้เลยค่ะ อยู่ติดถนน2ด้านเดินทางสะดวก สามารถเข้าออกได้หลายเส้นทาง ห่างจากสนามบิน 8 กิโลเมตร ห่างจากตลาดบึงพระ 6 กิโลเมตร อยู่ที่ซอยคลองจันทร์1 ตำบลบึงพระ อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลกค่ะ สนใจกำลังมองหาซื้อที่ดินโฉนดราคาเบาๆ ติดต่อนัดชมพื้นที่กันได้นะคะ มีเบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปเรียบร้อย ในวันนี้ JK โนแนะนำเบื้องต้นแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ JK โนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ